เคาะลูกหนังกระจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united เดวิดออนสตีนนะครับผู้สื่อข่าวชื่อดังก็ได้มีการออกมาเปิดเผยว่าอองตวนเซเมโยแนวรุกของบอร์นมัธพร้อมที่จะบอกปัดข้อเสนอทุกสโมสรในพรีเมียร์ลีกเพื่อที่จะได้ย้ายไปค้าแข้งให้กับลิเวอร์พูลทีมเดียวหากแชมป์ลีกผู้ดีเดินเกมทาบทามนะครับอองตวนเซเมโยนะครับสตาร์ทีมชาติกาน่าซึ่งเป็นหนึ่งในนักเตะที่ต้องบอกว่าได้รับการจับตามองมากๆในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะครับโดยที่ณขณะนี้มีทีมที่สนใจนั้นก็ไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันนะครับแต่กระทั่งล่าสุดนะครับเดวิดออนสตีนซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวระดับ tier บนสุดนะครับของ The Athletic นั้นก็ได้มีการออกมาเปิดเผยว่า สอง ทีมดังของแมนยูเต็ดของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับมีโอกาสที่จะได้แนวรุกวัย ยี่สิบห้า ปีมากที่สุดขณะที่ไก่เดือยทองนั้นก็จะถูกนักเตะ say no ไปอย่างแน่นอนส่วนลิเวอร์พูลยังไม่มีการขยับนะครับแม้ว่าล่าสุดอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าทีมชาติสวีเดนนั้นจะมีอาการบาดเจ็บขาหักก็ตามแต่และนี่คือสิ่งที่เดวิดออนสตีนได้มีการพูดถึงประเด็นนี้ไว้นะครับถึงตอนนี้แมนแมนซิตี้และแมนยูไนเต็ดนำหน้าทั้งสองทีมสนใจอย่างแท้จริงลิเวอร์พูลก็เช่นกันแต่พวกเขายังไม่มีการเคลื่อนไหวเท่าที่ผมรู้แต่สถานการณ์อาจจะเปลี่ยนแปลงจากการอาจจากอาการบาดเจ็บของอเล็กซานเดอร์อิซักเพราะเราได้ยินข่าวร้ายเกี่ยวกับขาซ้ายของเขาสเปอร์สนใจเขามากและผมเชื่อว่าพวกเขาก็พร้อมที่จ่ายค่าแรงอย่างงามให้กับเซเมนโยแต่เขาปฏิเสธอย่างสุภาพไปแล้วตอนนี้มันจึงเหลือเพียงแค่ซิตี้กับยูไนเต็ดและเขาจะต้องตัดสินใจซึ่งก็มีอีกสื่อหนึ่งนะครับที่ได้มีการระบุไว้ก็คือทางฝั่งของ Sky Sport นะครับก็ได้มีการระบุว่าหากลิเวอร์พูลนะครับติดต่อหาเขาเขาก็พร้อมที่จะย้ายไปที่ลิเวอร์พูลผมคิดว่าลิเวอร์พูลดีเกินกว่าที่เขาจะปฏิเสธลิเวอร์พูลสนใจเขาและเคยคิดเซ็นสัญญากับเขามาก่อนแล้วพวกเขามีสถิตินิยมเซ็นสัญญานักเตะในช่วงของเดือนมกราคมผมคิดว่าพวกเขาถูกคาดหมายว่าจะไม่จ่ายตลาดในเดือนมกราคมเพราะพวกเขาใช้เงินไปมากในช่วงซัมเมอร์แต่พวกเขาก็ยังมีเงินให้ใช้จ่ายผมคิดว่าอาจรอดูอีกสักอีกสัก สองสาม วันโดยเฉพาะอาการบาดเจ็บของอีซักว่าจะรุนแรงขนาดไหนซึ่งลิเวอร์พูลก็จะถกเถียงกันว่าจะต้องคาดคว้าตัวอองตวนเซเมโยหรือไม่นั่นเองนะครับก็เป็นบทสรุปนะครับเรื่องยังไม่เป็นบทสรุปนะครับก็เป็นแนวโน้มเรื่องของข่าวตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าอองตวนเซเมโยถือว่าเป็นนักเตะที่เนื้อหอมมากๆในช่วงนี้แล้วก็สองทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ก็ดูจะสนใจมากๆเลยก็ว่าได้ส่วนลิเวอร์พูลก็ถือว่าจะเป็นตัวเขาเรียกว่าอีก ทีมหนึ่งนะครับที่สนใจเช่นเดียวกันเนื่องจากว่าตอนนี้ก็จะมีปัญหาผู้เล่นอาการบาดเจ็บอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักนั่นเองนะครับแต่ลิเวอร์พูลนั้นก็ต้องรอรอดูกันต่อว่าพวกเขาจะให้ความสำคัญกับแนวรุกหรือว่าเซนเตอร์แบ็กมากกว่านั่นเองนะครับแต่ทางฝั่งของทั้งแมนยูและแมนซิตี้นั้นก็ดูจะต้องการแนวรุกเข้ามาเสริมในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ถึงนี้ครับดังนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วในช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้แล้วก็จะเปิดในไม่กี่ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับอองตวนเซเมนโยจะได้ย้ายไปอย่างทีมไหนหรือว่าสุดท้ายจะเล่นให้กับบอร์นมัธเหมือนเดิมครับและนี่คือทั้งหมดของคอลูกหนังข่าวจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united แล้วก็ฝากที่ชมรมจ่าแตงแอดตูนสายสามด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ